สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเรื่องความสัมพันธ์ไทยกับกัมพูชาเนี่ยทำไมบางทีมุมมองมันถึงต่างกันสุดๆไปเลย โดยเฉพาะความเชื่อฝั่งนู้นที่ว่าไทยเราไปขโมยศิลปวัฒนธรรมเขามา ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เหมือนจะฝังรากลึกมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าไอ้ความเข้าใจที่มันต่างกันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง เราจะลองดูข้อมูลจากหลาย ๆ มุมเลยนะคะ ทั้งจากสิ่งที่อยู่ในตำราเรียนประวัติศาสตร์ของกัมพูชาเอง แล้วก็มุมมองอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นค่ะ ภาพรวมที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ ประวัติศาสตร์เนี่ยมันถูกเล่าถูกตีความยังไงในฝั่งกัมพูชา แล้วเรื่องเล่าพวกนั้นอ่ะมันถูกเอาไปใช้ยังไง ส่งผลต่อความสัมพันธ์ยังไงบ้าง แล้วมันมีแบบว่ามุมมองอื่น หรือข้อเท็จจริงอื่นที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่า เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าจะให้เข้าใจจุดเริ่มต้นจริง ๆ เนี่ยคงต้องไปดูกันที่ระบบการศึกษาเลยใช่ไหมคะ การปลูกฝังความคิดโดยเฉพาะในแบบเรียนประวัติศาสตร์ของเขา
ใช่ครับ ตัวแบบเรียนนี่สำคัญมากเลย ในกัมพูชาเนี่ยมีการชี้ว่ามันมีบทบาทสำคัญในการสร้างความรู้สึกชาตินิยมแบบเข้มข้นมาก
เข้มข้นขนาดไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ๆ ครับ ก็จะเห็นชัดจากพวกคำนำในตำราเรียนหลาย ๆ เล่มเลย ที่จะเน้นย้ำเรื่องความรักชาติ การปกป้องบ้านเมือง ปกป้องชาติจากศัตรูอะไรทำนองนี้ครับ เป็นแนวทางที่ชัดเจนมาก ซึ่งการเน้นชาตินิยมแบบนี้ มันก็ส่งผลโดยตรงเลยนะครับ ต่อวิธีที่คนรุ่นหลังๆ เขามองอดีต แล้วก็มองเพื่อนบ้านด้วย มีการวิเคราะห์ไว้นะครับว่า แนวทางแบบนี้อาจจะนำไปสู่การตีความประวัติศาสตร์ที่ แบบเน้นสร้างภาพจำบางอย่างขึ้นมา ซึ่งอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างจากความเป็นจริงที่มันซับซ้อนกว่านั้น
อืม
เพราะเหมือนเป้าหมายหลักคือการสร้างความเป็นศัตรู หรือมองประเทศเพื่อนบ้านในแง่ลบไปเลย เพื่อรวมศูนย์ความรู้สึกคนในชาติให้เป็นปึกแผ่น โดยเฉพาะเวลาที่ประเทศอาจจะกำลังเจอปัญหาภายในบางอย่าง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการสร้างศัตรูร่วมขึ้นมา เพื่ออาจจะกลบปัญหาอื่น หรือสร้างความเป็นปึกแผ่นภายในอะไรแบบนั้น
มีความเป็นไปได้สูงครับ ซึ่งกลไกแบบนี้จริง ๆ ก็พบเห็นได้ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ใครถูกเลือกให้มารับบทบาทศัตรู แล้วเรื่องราวมันถูกเล่าออกมายังไง ซึ่งในกรณีนี้ ประเทศไทยหรือสยามในอดีต ก็กลายเป็นเป้าหมายหลักไปครับ
แล้วเนื้อหาที่เขาสอนเกี่ยวกับประเทศไทยหรือสยามในอดีตเป็นยังไงบ้างคะ เท่าที่ดูข้อมูลมา ดูเหมือนจะเริ่มตั้งแต่ที่มาของคนไทยเลย
ใช่ครับ มีการสอนว่าคนสยามหรือคนไทยเนี่ยมาจากทางตอนใต้ของจีน แถบยูนาน ตามทฤษฎีดั้งเดิมเรื่องน่านเจ้านะครับ แล้วก็อพยพลงมาในดินแดนที่เคยเป็นของเขมรทางภาคเหนือ ก่อนจะมาตั้งอาณาจักรสุโขทัย
แล้วก็มีการใช้คำเรียกที่ ฟังดูไม่ค่อยดีด้วยใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าเป็นพวกคนป่าอะไรทำนองนั้น
ครับ มีการอ้างถึงคำนั้นอยู่บ้าง และที่สำคัญคือ มีการสร้างภาพตามมาว่า สยามในยุคเริ่มแรกเนี่ยไม่มีอารยธรรมเป็นของตัวเอง ต้องคอยลอกเลียนแบบ หรือเอาวัฒนธรรมของหรือเขมรไปใช้
อ๋อ จุดนี้เองสินะคะ ที่เป็นรากฐานของความเชื่อเรื่อง การขโมยวัฒนธรรมที่เรากำลังคุยกันอยู่
ถูกต้องครับ มันเริ่มมาจากตรงนี้เลย
แต่เดี๋ยวนะคะ ในตำนานเรียนนี่ถึงกับใช้คำว่าโจรเสียมเลยเหรอคะคำนี้มันแรงมากเลยนะ
มีการอ้างอิงถึงคำนั้นจริง ๆ ครับ ซึ่งมันก็สะท้อนภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นในเชิงลบอย่างชัดเจนมาก มีการปลูกฝังความคิดว่าไทยเป็นศัตรูของชาติมาตลอด หรือกระทั่งว่าเป็นพวกเนรคุณเขมรอะไรแบบนี้
โห
คำพวกนี้มันมีพลังทางอารมณ์สูงนะครับ มาสร้างความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์ได้ง่ายมาก
พอมาดูเรื่องปฏิสัมพันธ์ในประวัติศาสตร์ก็ยิ่งตอกย้ำภาพนั้นเข้าไปใหญ่เลยสิคะ เพราะดูเหมือนจะเน้นแต่เรื่องสงคราม เรื่องความขัดแย้งเป็นหลักเลย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะถูกนำเสนอในมุมนั้น ไทยถูกวาดภาพให้เป็นผู้รุกรานเสมอ มีการกล่าวถึงการทำสงครามเพื่อแย่งชิงดินแดน อย่างพื้นที่ชายแดนหลายจังหวัดทางตะวันออก หรือทางอีสานใต้ของเราปัจจุบันนี้ ที่เขาอ้างว่าเป็นดินแดนเขมรเดิม
เช่น ตราดจันทบุรี หรือทางพระตะบองเสียมราชอะไรพวกนั้น
ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็มีการกล่าวหาว่าสยามไปปล้นสะดม บุกตีเมืองพระนครกวาดต้อนผู้คนจับกษัตริย์เข้าไปเป็นเชลย
ฟังดูเป็นการเล่าเรื่องที่เน้นแต่ด้านลบของไทยมากๆ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันไม่ใช่แค่การบันทึกเหตุการณ์เฉยๆนะครับ แต่มันคือการเลือกเน้นย้ำเหตุการณ์บางอย่าง ที่มันสร้างความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกสูญเสียให้กับฝ่ายกัมพูชาเป็นพิเศษ เหตุการณ์ที่มักจะถูกหยิบยกมาเป็นสัญลักษณ์สำคัญเลยก็คือ การเสียกรุงละแวกครับ ในปีพศ 2136 หรือคศ 1593
อ๋อ กรุงละแวก
ใช่ครับ ในมุมมองประวัติศาสตร์ของกัมพูชาเนี่ย เหตุการณ์นี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลย ที่ทำให้อาณาจักรเขมรอ่อนแอลงอย่างมาก มีการสูญเสียทั้งดินแดน ผู้คน นักปราชญ์คัมภีร์ความรู้ต่างๆ การล่มสลายของละแวกเนี่ยเป็นเหมือนบาดแผลลึกทางประวัติศาสตร์ของเขาเลยครับ
แล้วเรื่องที่พงศาวดารไทยเราบันทึกไว้ว่า สมเด็จพระนเรศวรทรงทำพิธีปฐมกรรมพระยาละแวก หลังจากชนะสงคราม อันนี้ในแบบเรียนกัมพูชาเขาว่ายังไงบ้างคะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ คือในแบบเรียนของกัมพูชาเนี่ยเขาจะปฏิเสธเรื่องนี้อย่างสิ้นเชิงเลย
เอาเหรอคะ
ครับ เขาให้เหตุผลว่าไม่มีหลักฐานหรือบันทึกฝั่งเขมรที่กล่าวถึงพิธีนี้เลย พิธีปฐมกรรมที่เราเข้าใจกันว่าเป็นพิธีกรรมเชิงสัญลักษณ์กับกษัตริย์ที่แพ้สงคราม การปฏิเสธแบบนี้มันก็ยิ่งเสริมภาพว่าบันทึกฝั่งไทยอาจจะไม่น่าเชื่อถือ หรือมีเจตนาบิดเบือนเพื่อยกตัวเองขึ้นมา
โอ้โห แล้วมันมีการเชื่อมโยงเรื่องการเสียกรุงละแวกเข้ากับตำนานที่คนไทยก็พอคุ้นๆหูด้วยใช่ไหมคะ เรื่องพระโคพระแก้วนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ตำนานพระโคพระแก้ว หรือที่เขาเรียกเปรโกเปรแก้วเนี่ย ถูกนำมาใช้เป็นคำอธิบายเชิงสัญลักษณ์เลยครับ ถึงความสูญเสียครั้งใหญ่ที่ละแวก เขาเล่ากันว่า พระโคคือรูปปั้นวัววิเศษที่เก็บคัมภีร์ ความรู้ ศิลปวิทยาการต่างๆ ไว้ในท้อง ส่วนพระแก้ว บางตำนานก็ว่าเป็นคนหรือเป็นรูปปั้น เป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ความรุ่งเรือง
แล้วพอสยามตีละแวกได้
พอสยามตีได้ก็กวาดต้อนทั้งผู้คน ทรัพย์สินแล้วก็รวมถึงนำเอาพระโคกับพระแก้วเนี่ยกลับไปกรุงศรีอยุธยาด้วย การกระทำนี้ก็เลยถูกตีความไปว่า เป็นการสูบเอาภูมิปัญญาความรู้ ความสามารถ ความเจริญของเขมรไป ทำให้เขมรเสื่อมโทรมลงนับตั้งแต่นั้นมา
แล้วความเชื่อที่ว่ารูปปั้นวัวหน้าวัดพระแก้วที่กรุงเทพ คือพระโคจากละแวก อันนี้คือเป็นความเชื่อที่แพร่หลายในหมู่เขาเลยเหรอคะ
มันเป็นความเชื่อที่สะท้อนออกมานะครับ แสดงให้เห็นว่าตำนานนี้มันฝังรากลึก แล้วก็ถูกทำให้เชื่อมโยงกับสถานที่จริงในปัจจุบันได้ด้วย ถึงแม้ในทางประวัติศาสตร์ หรือโบราณคดีอาจจะไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน แต่ในเชิงสัญลักษณ์และความรู้สึกเนี่ยมันตอกย้ำเรื่องการถูกเอาไปได้ดีมาก
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันเชื่อมโยงโดยตรงกับประเด็นการขโมยวัฒนธรรมที่เราคุยกันอยู่เลย
ใช่ครับ ตรงประเด็นเลย
พอขยับมาถึงยุคกรุงรัตนโกสินทร์ภาพของไทยในสายตาของแบบเรียนกัมพูชา ก็ยังเหมือนเดิมเหรอคะ ไม่ได้ดีขึ้น
ยังคงเป็นไปในทิศทางเดิมครับ คือมองว่าไทยเข้ามาแทรกแซงการเมืองภายในของเขมรอยู่เรื่อยๆ ใช้กำลังยึดครองดินแดน เช่นกรณีจังหวัดพระตะบอง เสียมราช แม้จะมีบันทึกบางส่วนที่อาจจะตีความได้ว่าเป็นการตกลงกัน หรือเป็นการให้ปกครองชั่วคราวเพื่อตอบแทนอะไรบางอย่าง แต่บทสรุปในตำราเรียนเขามักจะมองว่าสุดท้ายไทยก็ยึดไปเป็นของตัวเองอยู่ดี
แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ นอกจากเรื่องดินแดน
มีครับ มีการกล่าวถึงการที่สยามเข้ามามีบทบาทในการแต่งตั้งกษัตริย์เขมร โดยไม่ผ่านความเห็นชอบ หรือการเกณฑ์แรงงานชาวเขมรไปใช้สร้างกรุงเทพ ซึ่งตรงนี้ก็ถูกมองว่าเป็นการกดขี่ขูดรีดเหมือนกันครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการร้อยเรียงจุดเจ็บทางประวัติศาสตร์เข้าด้วยกันเลยนะคะ ตั้งแต่ยุคโบราณมาจนถึงยุคใกล้ๆ เพื่อสร้างภาพจำต่อเนื่องว่าไทยคือผู้รุกรานมาตลอด
ใช่ครับ มันคือการสร้าง narrative หรือเรื่องเล่าที่สอดคล้องกันแม้จะข้ามยุคสมัยไปแล้วก็ตาม พอมาถึงยุคอาณานิคม แม้จะยอมรับว่าฝรั่งเศสเข้ามาช่วยให้กัมพูชาได้ดินแดนบางส่วนคืนจากสยาม อย่างสตึงเตรงมลูไพรในปี 1904 หรือพื้นที่สำคัญอย่างพระตะบองเสียมราชศรีโสพลในปี 1907
แต่ก็ยัง
แต่ก็ยังคงเน้นย้ำอยู่ดีครับว่า สยามยังคงยึดครองดินแดนเขมรเดิมอีกหลายแห่งไว้ อย่างพื้นที่ที่เป็นจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษของเราในปัจจุบัน ซึ่งมันสะท้อนความรู้สึกสูญเสียที่ยังค้างคาใจ และก็มองว่ายังไม่ได้สิ่งที่ควรเป็นของตัวเองคืนมาทั้งหมด
ความรู้สึกบาดหมางนี้มันไม่ได้จางไปตามเวลาเลยนะคะ ถูกส่งต่อมาถึงยุคใกล้ๆ อย่างช่วงสงครามโลกครั้งที่สองสมัยจอมพลปพิบูลสงคราม อันนั้นก็เป็นอีกจุดที่สร้างความไม่พอใจให้กัมพูชามากใช่ไหมคะ และทางกัมพูชามองเรื่องนี้ยังไงคะ
เขามองว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายชาตินิยมขยายอาณาเขตของรัฐบาลจอมพลป และก็หลวงวิจิตรวาทการที่มีเป้าหมายจะกลืนชาติเขมรเลยทีเดียว ในตำราเรียนบางเล่มถึงกับอ้างนะครับว่า เหตุการณ์นี้สร้างความเสียใจอย่างหนักให้กับพระบาทศรีสวัสดิ์มณีวงศ์กษัตริย์กัมพูชาตอนนั้น จนเป็นเหตุให้พระองค์ทิวงคตเลย
โห รุนแรงขนาดนั้นเลย
ครับ แม้ว่าสุดท้ายพอสงครามจบ ไทยจะต้องคืนดินแดนเหล่านี้ให้ฝรั่งเศสไป แต่บาดแผลและความรู้สึกไม่ไว้วางใจมันก็ยังอยู่ครับ
แล้วอีกเหตุการณ์ที่คนรุ่นหลังๆ อาจจะพอจำกันได้ คือคดีปราสาทพระวิหารปี 1962 ล่ะคะ
ใช่ครับ เหตุการณ์นั้นก็ถูกบันทึกไว้ในแบบเรียนเหมือนกัน โดยจะเล่าว่ากองกำลังไทยเข้าไปยึดตัวปราสาทในปี 1953 หลังจากฝรั่งเศสถอนกำลังออกไปทำให้เกิดข้อพิพาทเรื่องกรรมสิทธิ์ จนต้องไปถึงศาลโลก
ซึ่งศาลโลกตัดสินให้กัมพูชาชนะคดี
ครับ ในปี 1962 ศาลโลกตัดสินให้กัมพูชาได้สิทธิ์เหนือตัวปราสาทคืนไป เหตุการณ์นี้ก็ยิ่งตอกย้ำภาพความขัดแย้ง การเผชิญหน้าระหว่างสองประเทศในยุคใหม่เข้าไปอีก
ฟังดูแล้วเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่ถูกสอนในกัมพูชานี่มันทรงพลังมากๆจริง ๆ นะคะ แล้วมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในตำราเรียนเฉยๆ ใช่ไหมคะ เหมือนจะถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วย
มีการวิเคราะห์ไว้อย่างนั้นเลยครับว่า เรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ ถูกใช้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญทางการเมืองของผู้นำกัมพูชาในหลายยุคหลายสมัยเลย เพื่อสร้างแล้วก็ตอกย้ำอัตลักษณ์ของชาติ โดยมีการกลางคือการวางตำแหน่งให้กัมพูชาเป็นเหยื่อ ของการรุกรานการกระทำที่ไม่เป็นธรรมจากเพื่อนบ้านที่แข็งแกร่งกว่า โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งถูกวางให้เป็นผู้กระทำ
แล้วการวางตัวเองเป็นเหยื่อแบบนี้มันมีประโยชน์ยังไงในทางการเมืองล่ะคะ
มันมีประโยชน์หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือ มันช่วยสร้างศัตรูร่วมที่ชัดเจน ทำให้คนในชาติรู้สึกเป็นพวกเดียวกันมากขึ้น สามัคคีกันง่ายขึ้น อย่างที่สองคือ มันสามารถใช้เบี่ยงเบนความสนใจของผู้คน ออกจากปัญหาภายในประเทศที่อาจจะแก้ได้ยาก อย่างปัญหาความยากจน การพัฒนาที่ไม่เท่าเทียม หรือปัญหาคอร์รัปชัน การชี้ไปที่ภัยจากข้างนอกเนี่ย มันมักจะได้ผลในการระดมการสนับสนุนจากประชาชนได้ดีกว่าครับ
แต่เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้น จริงไหมคะ เพราะถ้าเราลองมองอีกด้านหนึ่ง หรือมองประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ในมุมที่อาจจะไม่ค่อยถูกเน้นย้ำในเรื่องเล่าฝั่งกัมพูชาเท่าไหร่ เราจะเห็นภาพที่ต่างออกไปมากๆเลย
มีเหตุการณ์ใหญ่ ๆ เลยครับ ที่ขัดแย้งกับภาพของไทยในฐานะผู้รุกรานอย่างชัดเจนที่สุด นั่นคือวิกฤตการณ์มนุษยธรรมหลังยุคเขมรแดงล่มสลายในปีพ.ศ. 2522
อ๋อ ตอนนั้นที่คนกัมพูชาหนีเข้ามาในไทยเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นชาวกัมพูชานับแสนแสนคน หนีตายจากสงครามกลางเมือง จากเขมรแดง ทะลักข้ามชายแดนเข้ามาในไทย ประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านติดกัน ก็ตัดสินใจให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่เลย มีการตั้งค่ายผู้ลี้ภัยหลายแห่งตามแนวชายแดน ให้ที่พักพิง อาหาร ยารักษาโรค ความปลอดภัย มีข้อมูลว่าแค่ปีเดียว รัฐบาลไทยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ลี้ภัยสูงถึงเกือบ 21 ล้านบาท ซึ่งเป็นเงินเยอะมากในสมัยนั้น
โห ภาพนี้มันต่างจากภาพโจรเสียมหรือผู้รุกรานแบบคนละเรื่องเลยนะคะ นี่มันคือภาพของเพื่อนบ้านที่ยื่นมือเข้าช่วยในยามที่เขาลำบากที่สุด
ใช่ครับ นี่คือภาพของผู้ให้ความช่วยเหลือ ไม่ใช่ผู้กระทำย่ำยี อย่างที่เรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์บางกระแสพยายามจะบอก ซึ่งบทบาทของไทยตอนนั้น นานาชาติก็ยอมรับนะครับ แต่เรื่องนี้กลับไม่ค่อยถูกพูดถึง หรือให้ความสำคัญในบริบทการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในกัมพูชาเท่าที่ควร
แล้วจริงๆ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชามันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องรบกันอย่างเดียวใช่ไหมคะ มันต้องมีการติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันมาตลอดอยู่แล้ว บ้านใกล้กันนี่นะ
แน่นอนครับ ความสัมพันธ์มันมีมายาวนาน มีทั้งช่วงที่ร่วมมือกัน ค้าขาย การทูต แต่งงานระหว่างราชวงศ์ และที่สำคัญคือการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด
ไม่ใช่แค่ไทยกับกัมพูชา
ไม่ใช่ครับ ศิลปะสถาปัตยกรรม ภาษา ความเชื่อ มันมีการไหลเวียน หยิบยืม ดัดแปลง ผสมผสานกันไปมาตลอดเวลา พรมแดนสมัยก่อนก็ไม่ได้ชัดเจนตายตัวเหมือนปัจจุบัน การมองว่าวัฒนธรรมเป็นของบริสุทธิ์ มีเจ้าของแค่คนเดียว แล้วการที่อิทธิพลมันถ่ายเทกันคือการขโมยเนี่ย อาจจะเป็นการมองที่ค่อนข้างแคบไปหน่อย แล้วก็อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่กว้างขึ้น การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม มันคือธรรมชาติของการอยู่ร่วมกัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นการขโมยเสมอไปใช่ไหมคะ เหมือนเราไปกินอาหารเพื่อนบ้าน แล้วอร่อยก็เอามาลองทำปรับสูตรให้ถูกปากเรา มันก็ไม่ใช่การขโมยสูตรเขานี่นา
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนครับ วัฒนธรรมมันมีชีวิต มันปรับเปลี่ยน ส่งต่อกันได้ การได้รับอิทธิพลกับการลอกเลียนหรือขโมยมันต่างกัน แต่เส้นแบ่งตรงนี้บางทีมันก็ถูกทำให้เลือนลางไป เมื่อถูกเอามาใช้เป็นประเด็นทางการเมืองหรือเรื่องชาตินิยม
แล้วทีนี้ไอ้ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน หรือการเลือกจำประวัติศาสตร์แค่บางส่วนที่ถูกปลูกฝังมาเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในยุคปัจจุบันของเรายังไงบ้างคะ
โอ้ส่งผลกระทบเป็นรูปธรรมแล้วก็น่ากังวลในหลายมิติเลยครับ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีเนี่ยมันเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ความตึงเครียดที่พร้อมจะปะทุได้ง่าย ๆ แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว ปัจจุบันไทยถือเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่สำคัญมากของกัมพูชา เป็นนักลงทุนรายใหญ่อันดับต้นๆ มีแรงงานกัมพูชาเข้ามาทำงานในไทยเยอะมาก มีความร่วมมือในกรอบต่างๆ อย่าง ACMCS หรือ GMS ซึ่งก็เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย
หมายความว่าถึงแม้จะมีความร่วมมือกันอยู่ แต่ลึกๆ แล้วความไม่ไว้วางใจจากอดีตมันก็ยังคอยส่งผลอยู่
ใช่ครับ แล้วมันก็ส่งผลต่อการตีความปฏิสัมพันธ์ในปัจจุบันด้วย เช่น การที่ไทยเปิดรับแรงงานชาวกัมพูชาเข้ามาทำงาน แม้จะสร้างรายได้ สร้างโอกาสให้เขา แต่ก็อาจถูกมองในแง่ลบจากฝั่งชาตินิยมได้ว่าเป็นการเอาเปรียบแรงงานราคาถูก หรือการแสดงอำนาจเหนือกว่า
อืม
หรือการลงทุนของไทยในกัมพูชาก็อาจถูกมองด้วยความเคลือบแคลงว่า เข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์อย่างเดียวหรือเปล่า
ซึ่งความรู้สึกไม่พอใจที่มันสะสมจากเรื่องเล่าในอดีต บวกกับการตีความในปัจจุบันแบบนี้มันเคยนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงจริง ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีตัวอย่างที่น่าเศร้าคือ เหตุการณ์จลาจลเผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญเมื่อปี 2546
อ๋อจำได้ค่ะ ตอนนั้นที่มาจากข่าวลือดาราไทย
ใช่ครับ ชนวนเหตุมันมาจากข่าวลือเรื่องดาราไทยคนหนึ่งพูดดูหมิ่นนครวัด แต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้น มันสะท้อนถึงความเกลียดชัง ความไม่พอใจต่อไทยที่มันถูกสะสมอยู่แล้ว แล้วก็ถูกปลุกปั่นได้ง่ายมาก หรือแม้กระทั่งความตึงเครียดล่าสุดในปี 2025 ที่มีการกล่าวอ้างสิทธิทับซ้อนเหนือพื้นที่ชายแดนแถวๆปราสาทตาเมือน ปราสาทตาควาย หรือพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตก็แสดงให้เห็นว่าประเด็นเรื่องดินแดน เรื่องประวัติศาสตร์ ยังเป็นเชื้อไฟที่พร้อมจะลุกโชนได้ตลอดเวลาครับ